1 ปีเวียนไปอย่างรวดเร็วครับ และในปีนี้เดือนกันยายนนี้นะครับ ทาง BMW ก็เตรียมจัดงาน BMW Expo ครับ BMW Expo ปีนี้มีไฮไลท์เด็ดๆมากมายครับ และเราจะพาไปชมไฮไลท์ 3 ตัวที่จะมาในงานปีนี้ครับ เอาละครับไฮไลท์คันแรกนะที่เราจะพาชมนะครับก็คือ BMW X5 นั่นเองนะครับ BMW X5 นะครับในงวดนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญนะครับในเรื่องของการดีไซน์นะหน้าตาใหม่นะครับก็คุณจะสังเกตได้ว่าไฟหน้าเพรียวบางลงกันชนหน้าเปลี่ยนใหม่แล้วก็กระจังหน้านะครับจริงๆก็จะมีในส่วนของไฟข้างในนะตัว BMW Kidney Grille Glow นั่นเองนะครับก็คือมีไฟข้างในเวลายามค่ำคืนนะครับแต่ตอนนี้เราอาจจะยังไม่เห็นเนาะแต่ว่านอกจากที่ผมพูดไปนะก็ด้านท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับซึ่งด้านท้ายของเจ้า BMW X5 ใหม่เนี่ยก็มีการปรับไฟท้ายใหม่เนาะซึ่งดูลงตัวมากขึ้นนะครับภายในนะครับก็มีการปรับปรุงนะครับในส่วนของหน้าจอผู้ใช้งานนะครับเป็น BMW Curved Screen นะครับพร้อมกับ OS 8 นะซึ่งทำให้ตัวรถดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ช่องแอร์นะครับในฝั่งผู้โดยสารเนี่ยก็มีการปรับปรุงใหม่นะมีการเล่นลวดลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่เขียนไว้เลยนะชัดๆว่า X5 นะก็คุณจะได้รู้เลยว่าคุณอยู่ในรถ BMW รุ่นอะไรนั่นเองนะครับแต่นอกจากที่ผมพูดไปในส่วนของ BMW X5 นะครับเขาก็มีการอัปเดตในส่วนของรุ่น Plug-in Hybrid นะครับหรือ PHEV นั่นเองนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะมีการอัปเดตนะครับจากรุ่น 45e ที่ขายมายาวนานนะครับกลายเป็นรุ่น BMW X5 50e นั่นเองนะครับซึ่งตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีการปรับปรุงในส่วนของระยะทางการขับด้วยระบบไฟฟ้าล้วนนะครับหรือ EV Mode เนี่ยนะครับเพิ่มเป็น 113 กิโลเมตรนะครับต่อการชาร์จทำให้คุณสะดวกสบายในการใช้งานในเมืองมากขึ้น และแน่นอนพละกำลังก็เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยด้วยนะครับแต่ว่าเราต้องบอกก่อนว่า X5 ที่อยู่กับเราในวันนี้นะเป็นรุ่นดีเซลนะครับรุ่นเริ่มต้น BMW X5 xDrive 30D นั่นเองนะครับก็เอาไว้ใครสนใจก็รอไปดูในงานครับครับอีกคันที่เป็นไฮไลท์นะจะเป็นฝาแฝดกับ X5 นะครับก็คือคันนี้เลย BMW X6 นะครับ BMW X6 นั้นในเรื่องสมรรถนะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรนะแต่ว่าหน้าตาเขาปรับเปลี่ยนนิดนึงนะพามาชมกันหน่อยครับอย่างแรกเลยที่คุณเห็นนะครับก็คือกระจังหน้านะเป็นสีดำแล้วนะครับเช่นเดียวกับกันชนหน้านะที่จะมีในส่วนของชิ้นส่วนสีดำเพิ่มเข้ามานะครับทำให้มันดูดุดันมากขึ้นนะถ้ามาดูกันดีๆรายละเอียดเนี่ยคุณจะพบว่าไฟหน้าเนี่ยนะครับในส่วนของ daytime เนี่ยเขาจะปรับไปนิดนึงนะเป็นลักษณะเป็นเหมือน ลูกศรนะ วางออกนะครับเป็นลูกศรวางออก ซึ่งตรงนี้ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมนะกลับชอบหน้าตาเดิมนะซึ่งมันจะแอบดูหรูนิดนึงอันนี้จะเป็นหน้าตาแบบสปอร์ตสปอร์ตดุดันโหดๆหน่อยนะครับ นอกจากนี้นะก็ยังมีในส่วนของภายในนะครับซึ่งภายในก็จะเป็นคล้ายๆกับ X5 ที่เรากล่าวไปเลยนะครับก็คือ BMW Curved Screen นะครับแล้วก็รวมถึงนะระบบปฏิบัติการ BMW OS 8 นะอัปเดตเข้ามานะครับส่วนท้ายรถทุกอย่างเหมือนเดิม นอกนั้นเหมือนเดิมสมรรถนะเหมือนเดิมนะครับก็เรียกว่าปรับหน้าตาให้ดูทันสมัยขึ้นนั่นเองครับ เอาละครับที่อยู่ข้างผมในตอนนี้นะครับก็คือไฮไลท์ของงานในปีนี้เลยนะครับนั่นก็คือ BMW M760e นั่นเองครับ หน้าตาของ M760e นะครับก็อย่างที่เห็นเลยนะมันจะมีความดุดันยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าคันนี้นะมาพร้อมกับสัญลักษณ์ M นะครับก็คือมีความสปอร์ตร่วมมาในรถคันนี้นะครับตัวรถก็จะมาพร้อมกับชุดแต่ง M Performance ทั้งหมดเลยนะครับกระจังหน้ามีสัญลักษณ์ M นะครับซึ่งบ่งบอกว่ามันมีความพิเศษนะครับแล้วก็ไฟหน้านะก็จะเป็น BMW LED นะแต่ว่าตัวดวงโคมนะครับก็จะเป็นคริสตัลนะจาก Swarovski นั่นเองนะซึ่งก็แบบให้ความรู้สึกว่ามันดู พรีเมียมมากขึ้นนะเอาเป็นว่าในเรื่องการส่องสว่างเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นด้วยมีความเคลียร์ชัดแบบคริสตัลนั่นเองนะคงไม่ต้องพูดกันเยอะเนาะ ความพิเศษของรถคันนี้นะครับยังไม่หมดนะเพราะว่า ล้อของเจ้า M760e นะครับก็ยังเป็นล้อของ BMW Individual นั่นเองนะครับขนาดคือ 21 นิ้วนั่นเองนะครับก็ มันก็ใหญ่สมกับรถนั่นแหละนะครับซึ่งตัวรถเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ตามสไตล์ของ Large Sedan นั่นเองครับชาร์จนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงแก้มข้างนะครับซึ่งก็จะเป็นช่องชาร์จแบบ Type 2 นั่นเองนะครับ ก็จริงๆแอบเสียดายนะเพราะว่า รถยนต์ที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับหลายรุ่นนะก็จะมีช่องชาร์จแบบ DC มาแล้วนะแต่คันนี้ยังไม่ให้นะอันนี้ยังเป็นช่องชาร์จแบบ AC ปกตินั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวรถก็ยังมีฟังก์ชันเปิดปิดประตูอัตโนมัติด้วยนะก็คืออย่างเช่นตอนนี้ผมพกกุญแจอยู่นะแล้วก็เรากดเปิดไป ปั๊บ นี่ แค่นี้เองนะไม่ต้องออกแรงเลยนะครับหรือจะปิดประตูก็กดมันไป ไฮโซ นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันมีชุดแต่ง M Performance เนาะก็จะสังเกตได้ว่าชายล่างเนี่ยตรงส่วนที่เป็นสีดำเนี่ยนะครับก็จะเป็น ชุดแต่งที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็ล้อ BMW Individual เนี่ยด้านหน้าและด้านหลังจะสังเกตได้ว่ามีขนาดไซส์ต่างกันนะด้านหลังเนี่ยจะใช้ยางถึงขนาด285เลยนะด้านหน้าเป็นยางขนาด245นะครับ แล้วเท่านั้นไม่พอนะสำหรับใครที่รักความสบายนิดนึงนะ ก็ยังมีฟังก์ชันนี้ครับ ฝาท้ายไฟฟ้า ว้า เข้าท่า อย่างที่ผมบอกนะครับว่าชุดแต่ง M Performance อ่ะมันมีรอบคันก็เมื่อกี้ด้านข้างนะด้านหลังก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับก็คือจะเป็นสีดำเป็น no black นะแล้วก็จะมีลักษณะการเล่นของdiffuser นิดนึงท่อเป็นแบบ quad pipe นะครับคือฝั่งละ2ท่อนั่นเองนะก็อันนี้เป็น สไตล์ที่ค่อนข้างสปอร์ตลงตัวนะครับและแน่นอนนะขาดไม่ได้นะครับกับ lip spoiler ตูดเป็ดแบบนี้นะก็คือบางๆจริงๆแทบอาจจะเรียกว่าแทบไม่ช่วยอะไรแต่ว่าสิ่งที่พิเศษนั่นก็คือตรา M นั่นเองนะครับ M760e นะครับก็เป็นอะไรที่ไม่ใช่ว่าหาดูกันง่ายๆครับ เข้ามาก็บอกเลยครับว่านี่คือรถที่หรูหราจริงๆนะเข้ามาปุ๊บมันก็ไม่ได้เป็นภาพลักษณ์ความหรูหราอย่างเดียวนะเพราะว่ารถคันนี้ยังมีภาพลักษณ์ของความสปอร์ตหลายๆจุดนะครับจุดแรกที่คุณเห็นเลยนั่นก็คือการตกแต่งด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะแบบ มันจะเป็นลายที่เรียกว่าเป็นของแท้นะแต่ว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันลายตาแต่ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนอาจจะชอบลักษณะนี้นะอย่างผมรู้สึกลายตานะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองละกันนะครับก็การตกแต่งมันจะมีตรงนี้นะครับตรงนี้นะแล้วก็คุณจะสังเกตนะครับมันจะมีนี่เลยนะครับเป็น Interactive Bar นะครับจะอยู่ด้านล่างจากเจ้าคาร์บอนเคฟลานะครับซึ่งจริงๆอ่ะตรงนี้ผมเชื่อว่ามันเป็น Ambient Light แล้วก็มันสามารถปรับได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีเวลาเล่นกับรถเท่าไหร่เนาะตรงหน้าผมตรงนี้นะครับก็เห็นแล้วเนาะไม่ต้องอธิบายมากครับนี่คือ BMW Curve Display นั่นเองนะคือส่วนตัวผมรู้สึกว่าการวางองศาโค้งอย่างเงี้ยดีก็ยังสามารถใช้ command ตรงนี้ได้ด้วยนะในการแบบ นี่เห็นนะเลือกได้สมมติยังไงดี ปึ๊บ media นี่เห็นนะคือแบบก็ค่อนข้างลื่นนะแล้วก็สัมผัสของปุ่มเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็สังเกต ตรงนี้นะทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนคริสตัลนิดนึงเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าปุ่มตรงนี้ที่ผมเล่นนะครับปุ่ม start คันเกียร์หรือแม้แต่ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของ gesture เนาะซึ่งคุณสามารถเล่นได้ด้วยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่เล่นให้ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าฟังก์ชันนี้ก็อาจจะ ต้องใช้เวลาเรียนรู้หน่อยนะก็ให้คุณเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ในการแบบเพิ่มเสียงลดเสียงปรับนู่นนี่นั่นนะครับผมเคยเล่นแล้วรู้สึกว่าโอเคมาก ตรงหน้าคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยเนาะซึ่งก็เป็นพวงมาลัยที่มีลักษณะของ D shape ก็คือ flat ด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนก็จะมี center mark เนาะแต่ว่าด้วยความว่ารถคันนี้เป็นรถที่ไม่ได้เน้นความสปอร์ตจ๋าๆก็คือ center mark เนี่ยเขาก็เลยทำเป็นสีเดียวกับเนื้อพวงมาลัยปกตินะครับแต่คุณจะสังเกตได้ว่ามันมี center mark เห็นไหมมันจะมีรอยเย็บที่ทำไมต้องทำแบบนี้คือจริงๆอันนี้คือ center mark นะครับทำให้คุณไม่หลงพวงมาลัยเวลาคุณขับรถนะครับแล้วก็ paddle shift ขนาดใหญ่นะครับมีมาให้นะแล้วก็จะต้องบอกเลยว่า ตัวนี้เนี่ยมันยังมีฟังก์ชัน boost นะครับเอาไว้เพิ่มแรงม้าชั่วขณะนะครับประมาณ40แรงม้านะครับเป็นเวลา10วินาทีด้วยกันนะครับซึ่งก็ทำให้คุณสามารถเร่งแซงได้อย่างรวดเร็วแม้รถจะคันใหญ่แต่การเร่งแซงก็ถือว่าไม่ย่อหย่อนเลยนะครับ อย่างไรก็ดีนะอย่างที่ผมบอกไปว่ารถคันนี้นะเป็นในเรื่องของความหรูหราและฟังก์ชันต่างๆที่เยอะมากนะพูดวันนี้ก็ไม่หมดอยู่กันอีกหลายชั่วโมงแน่นอนนะก็อย่างแรกนะครับคุณจะมาอยากให้ดูคุณดูเบาะเนาะเบาะตัวนี้นะครับก็เป็นเบาะที่มีขนาดใหญ่นั่งสบายอันเนี้ยผมนั่งอยู่ผมกล้าพูดเลยว่านั่งสบายมากแต่ว่ามันเป็นหนัง M Alcantara นะแล้วก็เป็นหนังเจาะรูด้วยนะสัมผัสแรกลงไปปุ๊บ สบายจริงๆก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่าความสบายของ M760e นั้นเยอะมากนะก็อย่างหนึ่งคือ รถคันนี้นั่งสบายมากนะครับแล้วก็มีฟังก์ชันเบาะเยอะมากนะครับอย่างเช่นตอนนี้ที่เราจะเล่นให้ดูเนาะ ก็ เอาไงอ่ะคุณว่ามันสบายได้ขนาดไหนอ่ะผมก็อยากรู้เหมือนกัน อันนี้เขาเรียกว่า lounge position เขาบอกอย่างนี้นะ อะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย เอาก็แค่เลื่อนไปข้างหน้าก็ที่วางขาเยอะนะครับ เอ๊ะยังไงต่อ lounge position มันจะเป็นยังไงไง อ๋อนี่เลื่อนขึ้นละเลื่อนขึ้นละ อ๋อ นี่ ไม่ธรรมดาแต่ว่าผมบอกเลยนะว่าท่านี้เนี่ยจะมีเฉพาะฝั่งที่เป็นฝั่งผู้โดยสารตอนหน้านะครับเพราะว่าฝั่งนู้นทำไม่ได้เนื่องจากว่ามันจะติดผู้ขับขี่นั่นเองนะครับดังนั้นก็ ก็ดีนะ สำหรับผู้บริหารที่ต้องการการพักผ่อนครับ เป็นไงครับเพื่อนๆครับกับไฮไลท์3คันที่เราพาชมในการ preview ครั้งนี้นะครับผมบอกเลยว่า BMW Expo นั้นมีอะไรอีกมากครับที่น่าสนใจนะคันหนึ่งที่ผมบอกได้เลยก็คือ BMW iX3 รุ่นใหม่นะรุ่น Inspiring นะครับซึ่งจะทำราคาไม่ถึง3ล้านใครเป็นสาวกรถยนต์ไฟฟ้าและอยากได้รถยนต์ไฟฟ้าจาก BMW คันนี้เลยน่าสนใจมากๆนะครับนอกจากนี้นะรถยนต์ไฟฟ้ายังมีอีกคันนะเขาไม่เอามาโชว์แต่เขาบอกว่าพร้อมรับจองนั่นก็คือ BMW i7 M70 นั่นเองนะครับซึ่งก็ราคานะ10 ล้านทอน1,000ใครสนใจนะครับก็ไปจองได้ที่งาน BMW Expo ได้เลยนะครับและนอกจากที่ผมพูดไปนะสายสปอร์ตทั้งหลายนะเห็น BMW M760e ก็อาจจะรู้สึกว่ามันหรูหราไปนิดนึงนะก็ในงานนี้นะครับทุกคนจะได้พบกับ BMW M2 Coupe รุ่นใหม่นะซึ่งก็พร้อมให้จับจองเช่นกันนะครับเรียกว่ามีครบทุกรถไม่ว่าจะรถไฟฟ้ารถใช้งานรถหรู รถแรงไปดูได้ทั้งหมดเลยครับที่งาน BMW Expo 2023 ครับซึ่งปีนี้ก็จะพิเศษนิดหนึ่งคือนอกจากจะจัดที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับก็ยังจะไปจัดที่เซ็นทรัลลาดพร้าวด้วยนะครับอยู่ตรงไหนใกล้ตรงไหนไปตรงนั้นละกันนะครับเอาเป็นว่าพบกันที่งาน BMW Expo 2023 ครับ